สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปข้อมูลครับของเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II Sony A7CR นะครับแล้วก็ 1635 GM 2.8 เวอร์ชัน2นะครับจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ไปชมกันเลยครับ เป็นข่าวกันมาอย่างยาวนานมากๆครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II แต่รอบนี้ครับไม่ได้มาแค่ Sony A7C Mark II เนาะแต่จะมาพร้อมกับเจ้าตัว Sony A7CR นะครับที่จะเป็นเวอร์ชัน resolution ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับของเจ้าตัว Sony A7C แล้วก็จะมีเจ้าตัวเลนส์ที่หลายๆคนรอคอยครับอย่างเจ้าตัว Sony FE 16-35 f2.8 GM เวอร์ชัน2ครับรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเลยว่ามาพร้อมกันนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลครับของเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II นะครับก็คือจะมีสเปคที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะได้เซนเซอร์ Full Frame 2.3 ล้านพิกเซลนะครับเหมือนกันครับ แล้วก็จะได้ระบบโฟกัสนะครับที่ดีกว่าเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV เนาะก็คือจะเป็นแบบ Sony A7R Mark V นั่นเองนะครับกันสั่นครับก็ยังคงเป็น 5 แกนนะครับแล้วก็ยังคงเป็นประมาณ 5 stop อยู่เหมือนเคย สามารถถ่าย RAW ครับได้ 10 fps นะครับ ซึ่งถ้ามันเหมือน Sony A7 Mark IV ใช่ไหมครับ ถ้ามันเราถ่าย RAW บวก JPEG อะแล้วเราอะใช้นะครับเจ้าตัว RAW เนาะมันจะเหลือนะครับแค่ 6 fps เท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องรอดู หน้าจอ LCD นะครับก็จะเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV นะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่ามันก็คือเจ้าตัวแบบ พับนะครับที่ได้รอบทิศทางครับตั้งแต่เจ้าตัวกล้อง Sony A7C แล้วนั่นเองวิดีโอครับก็สามารถถ่ายได้ครับที่เจ้าตัว 4K 60 fps นะครับก็จะเหมือนกับเจ้าตัวกล้อง Sony 7 Mark IV คาดว่านะครับเจ้าตัว 4K 60 เองนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Crop Mode ด้วยนั่นเองครับมี Auto Framing นะครับเหมือนเจ้าตัว Sony ZV-E1 นะครับมี Viewfinder นะครับคล้ายๆเดิมเนาะก็คือ 2.36 ล้านจุดแต่อาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึงนะครับพอๆกับเจ้าตัว Sony A6007 ที่เปิดตัวออกมาประมาณ 1-2 เดือนก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเจ้าตัวกล้อง card slot นะครับก็จะมีแค่1สล็อตสิ่งที่ผมรอดูนะครับแล้วก็ยังไม่มีการ confirm ครับคือช่องพอร์ต HDMI อย่างตัวเนี้ย Sony A7C ใช่ไหมครับ ตัวพอร์ต HDMI มันจะเป็นเจ้าตัว Micro HDMI ซึ่งถ้าตัวใหม่เป็นเจ้าตัว Full HDMI ได้ผมจะรักมากๆแต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นประมาณนั้นนะครับส่วนราคาของเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II นะครับแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่มีการพูดถึงออกมาเนาะแต่ส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,100 2,200 เหรียญนะครับ US นะครับมาเมืองไทยก็น่าจะประมาณ 70,000 บาท ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรอดูครับว่าเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II เนาะจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ โดยเจ้าตัว body ครับของเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II นะครับที่เราเห็นกันเนาะก็จะเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony A7C แบบนี้เลยนะครับแต่ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะมีปรับปุ่มนะครับเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV เนาะที่มันสามารถปรับเจ้าตัว Twist นะภาพนิ่งวิดีโอ slow motion ได้นะครับจากด้านหลัง มี dial นะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ยังคงไม่มีเจ้าตัวจอยสติ๊กนะครับเหมือนเดิมสำหรับดีไซน์นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II ก็สำหรับผมถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ได้ผิดหวังเนาะเพราะว่า body มันค่อนข้างจะเล็กเขาก็น่าจะตัดบางอย่างนะครับเพื่อทำให้การใช้งานมันไม่สะดวกเท่ากล้องตัวใหญ่ไม่งั้นกล้องตัวใหญ่ก็จะขายไม่ได้ถูกไหมครับซึ่งตัวที่ 2 ที่เราจะพูดถึงกันครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony A7CR นั่นเอง ตัวนี้ครับก็จะเป็นกล้องที่เน้น resolution นะครับที่มันสูงขึ้นแล้วก็เน้นในการถ่าย landscape มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเจ้าตัว body ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II ครับก็คือจะคล้ายๆ A7C ตัวนี้แหละครับแต่จะมี dial นะครับปรับเนาะเหมือนเจ้าตัว A6700 นะครับที่มันจะอยู่ด้านหลังในการปรับโหมดภาพนิ่งวิดีโอแล้วก็ slow motion นั่นเองครับตัวเซนเซอร์ครับก็จะใช้ตัวเดียวกับเจ้าตัว Sony A7R Mark V นะครับก็เป็น 61 ล้านพิกเซลเนาะสิ่งที่ไม่น่าสนใจครับสำหรับผมครับก็คือด้านระบบกันสั่นเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าจะมีระบบกันสั่นเดียวกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7R Mark V ซึ่งมันดีกว่าเจ้าตัวกล้อง Sony A7C ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ก็รอดูนะครับว่าเจ้าตัวกันสั่นของเจ้าตัว A7CR จะเป็นยังไง สามารถถ่ายวิดีโอได้ 10 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ตัวหน้าจอนะครับจะสามารถพับนะครับได้ 4 ทิศทางเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony A7R Mark V นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ยังไม่ได้ปรับไปนะครับก็คือ EVF นะครับก็ยังใช้แบบเล็กเหมือนเดิม ตัววิดีโอนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้แบบ 4K 60 fps 422 10 บิตเนาะแล้วก็เจ้าตัวการ์ดนะครับยังคงเป็นการ์ดสล็อตเดียวนะครับเหมือนเจ้าตัวกล้อง Sony A7C CNV ทั้งหมดนั่นเองครับ ซึ่งส่วนตัวครับคิดว่านะถ้ามันเป็นสเปคตามนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Sony A7CR มันน่าสนใจมากๆสำหรับใครนะครับที่อยากได้กล้องตัวเล็กสำหรับสาย landscape เนาะผมว่า A7CR มันค่อนข้างจะเหมาะเนาะอย่างน้อยคุณได้โฟกัสเร็ว คุณได้ไฟล์ 61 ล้าน ใน body ที่มันเล็กมากๆนะครับราคาอาจจะสูงนิดนึงอาจจะแบบแสนต้นๆ ซึ่งส่วนตัวครับมองว่ามันก็ยังมีความคุ้มค่ามากๆอยู่ดีนั่นเองครับสำหรับ Sony A7CR ถ้าคุณอยากได้กล้อง landscape ดีๆ ตัวหนึ่งเนาะโดยที่คุณไม่ต้องแบกแบบ Sony A7R Mark V ที่มันมีขนาดค่อนข้างจะหนัก แล้วก็แบกโหลด body นะครับที่มันใช้สเปคสำหรับวิดีโอค่อนข้างจะเยอะ แต่ตัวนี้นะครับจะมีการตัดระบบพวกนั้นออกไปนั่นเองครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง Sony A7CR นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าพูดกันตามตรงครับณวันนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่ก็ยังไม่มีรูปหลุดครับของเจ้าตัวกล้อง Sony A7CR ออกมา แต่มีแค่เจ้าตัวกล้อง Sony A7C Mark II เท่านั้นครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับที่จะเปิดตัวออกมาในวันที่ 29 สิงหาคมครับคือเจ้าตัว Sony FE 16-35 mm f2.8 GM เวอร์ชัน2นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่หลายคนรอคอยนะครับ ถ้าตามข่าวลือก็คือจะมีคุณภาพที่ดีกว่าตัวแรก แล้วก็จะมีขนาดที่เล็กลงกว่าตัวแรกนั่นเองครับ สิ่งที่ผมอยากรู้ครับว่าเจ้าตัวใหม่นะครับจะเป็นเจ้าตัว digital zoom เหมือนเจ้าตัว F4 หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรอติดตามชมกันนะครับว่าสเปคจริงๆแล้วของเจ้าตัว FE 1635 GM เวอร์ชัน2 จะเป็นยังไง ซึ่งผมพูดกันตรงๆครับ ผมต้องบอกว่าเลนส์ของ Sony ยุคหลังๆสำหรับผมอ่ะมันค่อนข้างคม contrast แบบซอฟต์แวร์จัดๆเลย ผมไม่อยากให้เลนส์ใหม่ๆนะครับของ Sony มันเป็นแบบนั้นก็รอดูกันครับว่าเลนส์ ยุคใหม่ๆของตัว Sony ที่อย่าง 16-35 GM2 มันจะเป็นยังไงแล้วก็ถูกใจผมหรือไม่เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับผมจะลองไปหาเลนส์นะครับแล้วก็เอามารีวิวครับให้ทุกคนได้ชมกันครับ ทั้งหมดครับก็เป็นสรุปข้อมูลนะครับของเจ้าตัวกล้อง Sony แล้วก็เลนส์ Sony นะครับทั้งหมด 3 ตัวที่จะเปิดตัวมาในวันที่ 29 สิงหาคมเนาะก็เลยตามชมกันครับว่าไม่ได้จริงแบบที่ข่าวลือหรือไม่เนาะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกครับว่าอันนี้ผมก็สรุปทุกข้อมูลนะครับที่ผมมีให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับใครที่ชอบไม่ชอบตัวไหนยังไงนะครับหรือว่าเฮ้ย Sony A7C Mark II Sony A7CR นะครับมันควรเพิ่มตรงนี้ลดตรงนี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลาก่อนแล้วสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ